สัมผัสประสบการณ์ทำงานที่อเมริกา พัฒนาตัวเองในระดับสากล เริ่มต้นไปกับโครงการ J-1 Internship และ J-1 Trainee KPB พร้อมสานฝันให้คุณกับบริการ J-1 Internship และ J-1 Trainee โครงการที่จะเปิดประตูสู่โอกาสครั้งสำคัญในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาจบใหม่ หรือคนทำงานที่ต้องการพัฒนาศักยภาพ อายุไม่เกิน สามสิบสี่ ปีบริบูรณ์ KPB พร้อมช่วยให้คุณได้ฝึกงานและเข้าทำงานเก็บเกี่ยวประสบการณ์จริงในบริษัทชั้นนำที่สหรัฐอเมริกา J-1 Internship เหมาะสำหรับนักศึกษาจบใหม่ไฟแรงที่ต้องการประสบการณ์ตรงในสายงานที่เรียนมา J-1 Trainee ตอบโจทย์คนทำงานที่ต้องการเพิ่มพูนทักษะเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และก้าวหน้าในอาชีพ KPB International Corporation พร้อมดูแลคุณอย่างครบวงจร ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติ และขั้นตอนการสมัคร จัดหาตำแหน่งงานที่ตรงกับความต้องการและความสามารถ ช่วยเหลือด้านเอกสาร รวมถึงให้คำปรึกษาการขอวีซ่า J-1 เตรียมความพร้อมก่อนการเดินทาง และดูแลคุณตลอดระยะเวลาโครงการ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป ติดต่อ KPB วันนี้เพื่อเริ่มต้นเส้นทางสู่ความสำเร็จในระดับโลก สามารถติดต่อ KPB ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ ไลน์ แอด